วอันนี้มันมิวแมนนี่ว่าหน้ามึงนี่ไว้หน้าไว้ใจมากเลย นั่นไม่ใช่เพื่อนบ้านของฉัน คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือ ให้เรานี่หรือเปล่า เมนูอะไรออกดีเฮีย เฮ้ย คลิกเล่นเล่นเลยถ้าจะไม่ผิดจะมีมาเป็นทีละคนทีละคนนะข้ามเลยกัน อุ้ย รู้ครับเฮ้ยเฮียไม่รู้เลยว่ะ อะไรอ่ะดังนั้นคนนี้ อ้าวเฮ้ยอ่ะ เราจะมีรายชื่อบุคคลที่ขอเข้าสู่อาคารเนาะ คือรปภแหละ อาจจะมีบุคคลแบบคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อ ในกรณีสามารถทำเครื่องหมายไม่สามารถเพื่อเข้าผ่านขึ้นไป ในการเพื่อถามคำถามแต่ละคนจากนั้น ตรวจสอบ ID และรหัสผ่านเข้าสู่และมีโลโก้ DDT ตามลำดับ อย่าลืมตรวจสอบ วันหมดอายุของรหัส MM อ๋อรหัสอันนั้นด้วยวันหมดอายุ กุมภาพันธ์1955 yes sir กุมภาพันธ์1955โอเค คนแรกมาแล้ว เดี๋ยวตรวจประวัติก่อนนะครับ กลอเรีย ชื่อ อะไรวะเนี่ยมิด สมิธ เฮ้ยเหี้ยเอ้ย จะใช้ในอาคารจะเอาไปทำงานในฐานะนายธนาคาร แล้วไงต่อวะเนี่ย ครับ เอาไอ้เหี้ยตรวจยังไงวะเนี่ย ตรวจไงวะทุกคน ยังไม่รู้อะไรเลยวะ ไม่รู้อะไรเลยวะ อะไรวะเนี่ยรหัสผ่าน รหัสอ๋อนี่ไงตรวจชั้น มีมึงหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะทุกคนไม่มีนะอ๋อมีในธนาคาร ผมสั้นจมูกกลม ก็มีนะ แล้วทำไงต่อนี่ก็มีผมว่ามันตาแรกไม่ได้ทำอะไรหรอกผมว่า ไปบนแก้มขวาจมูกกลม ผมสั้นโอเค ก็ผ่านนะ หน้าถูก ไอ้ที่ไม่รู้เลยว่ะเล่นไงวะเนี่ย F 1 2 0 1 2 0 1อ๋อก็ถูกนะก็ถูกดิถูกรูปลักษณ์ถูกรายชื่อในรายชื่อนะ เอาละทุกอย่างเรียบร้อยไหมเรียบร้อยสามารถเปิดลิ้นชักได้ไหมได้ดีครับ เปิดตรงไหนวะทุกคนนี่ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยวะ เปิดตรงไหนตรงนี้ติอ๋อ เหี้ยน่าจะอ่านปะ เลยกู เซเว่นเลยปะ เอา มึงไปไหน เอา ฮะ กูต้องปิดประตูกูต้องปิดประตูด้วย โอ้ยเฮ้ย กูปล่อยใครเข้าไปวะน่ะยึดแม่ โอ้ยเฮ้ยขนลุกเลยกูโอ้ยมีนะ เมื่อกี้ใส่แว่นตาก็มีนะ ถูกไหมวะโอ้ยเอ้ยต้องกดปิด คิดแม่ อาคาร2ห้อง4ก็มีนะ แต่ขวาสีฟ้า ฟ้าเขียวมีกระ ฟ้าเขียวด้านขวาด้านขวาโอเคมี บนชั้น2ก็ถูกนะมันผิดตรงไหนวะไม่รู้อ่ะ มันมีในนี้ไหมเนี่ยไม่มีนะ กูเล่นเฮียอะไรกูเล่นเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย แต่ทำไมในนี้ไม่มีวะอะไรของกูวะเนี่ย น่าจะอ่านมา ข่วยจริงๆข่วยจริงๆก็มีหน้า78965อะไรเนี่ย รหัสมันอยู่ไหนมีนี่ดี รหัสมันดูตรงไหนว่ารหัส กดโทรกดโทรทำไมวะเนี่ย กูจะกดโทรทำไมโอ้ดิ รหัส3312เราต้องกดโทรดิ โอ้ยเฮ้ยผ่านไป รหัสรูปร่างคำขอ รายชื่อวันนี้อ๋อนี่คือรายชื่อวันนี้แสดงว่า1คนนั้นไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู ไม่มีนะไม่มีในนั้น ใช่ครับ ไม่มึงไม่มีดูรายชื่อยัง มึงไม่มีอีดอกไอ้สัตว์ เออ ตอบไปแล้วจำสแกนนะเว้ยเหี้ย แล้วต้องทำไงเนี่ย วิ กูน่าจะอ่าน อ๋อโทรแจ้งยามใช่ไหม เราปลดล็อกไอ้เหี้ยนั่นก็ผ่าน ฮะเฮ้ไม่รู้ สมองกู ยี่กูจำกัดไอ้เหี้ยกูฆ่าเขาเลยติ ป้าจัด เหี้ยเดี๋ยวนี้เอาแล้วแม่งตอนไหนจะเสร็จครับ เอาไอ้เหี้ยมาใหม่ แน่ ออกไปดิ โอ้ย กด อุ้ย Enter Space Bar ไม่ได้ ผมไม่เล่นใหม่นะ ไม่อยากเล่นใหม่วะ กดโทรใช่ไหมกดโทรกดโทรดิ หรือว่าเกมมันบั๊กวะ โอ้ยเฮียผิด โอ้โห มันผิดอ่ะ มันผิด กลุ่มที่นี่ถูกส่งไปยังอาคารของคุณแล้ว การทำความสะอาด เปิดล้อ ทำความสมบูรณ์ ดำเนินงานต่อได้ โอเคครับ thank you yes sir แน่อะไรวะเกม เฮ้ยหรือกูปัญญาอ่อน นี่ไงบัตรไอ้ฮิต มี 698 52234 698 52234 1150 1150 1150 มี จมูกกลมตาโต คิ้วยาว สูงยาว มี ผ่าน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 เช็คสมบูรณ์ เปิดประตู โอเค yes sir กดปิด โอเคเฮีย บัตร ต้องตรวจสอบนี้ก่อนวะ มีอยู่นะ แล้วก็อยู่ชั้นหนึ่ง มีสองคนไอ้เหี้ยอ๋อฝาแฝดฝาแฝด คนนี้ชื่อ เซเลเน่ ซ้าย เอาอันนี้ อ๋อ ไม่ใช่นี่ เอลโนอิส โอเค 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 8453230 845 3 845 30 14956โอ้ผิด 14956ถูกนะ ก็ถูกนะ ก็ยังไงวันนี้ ถูกนะ ไม่ยากนี่หว่าทุกคน ไปเลย แล้วก็ปิด เมื่อไหร่จะเสร็จว่างาน อ้าว อันนี้มันมิวแมนนี่ว่า ไอ้เฮียนี่แหละผมว่า โอ้ย เอามาดี โอ้ย เอามาดี อ้าวเฮียอะไรเนี่ย มันไม่มีว่ะทุกคน มันไม่มีนะผมว่า อ้าว มีนี่ว่ะ มึงก็เอามาดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงก็มาดิ เอ่ยคุยจริง เออคุยครับ 2356941 2356941 2356941 2356941 8995โอเค895ถูกมีรหัสโอเค09 09เฮ้ยมันไม่ใช่วะ บัตรหมดอายุ หมดอายุเท่าไหร่วะ1955อันนี้ปีนี่หว่า ไม่มีนะ รหัสถูกอยู่รหัสถูก รหัสถูกรูปลักษณ์ถูก ก็ ถูกคำร้องขอไม่ได้อยู่ในรายชื่อวันนี้นะคำร้องขอ ก็มีนะ ตามนี้นะ เออไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีดิเฮ้ยไม่มี ควายอะไรสัตว์ไม่มี ไม่ขึ้นคำตอบด้วยเอ้า เอาชั้นหนึ่งตกทำไมครับ เฮ้ยนี่มันยิ้มว่ะ ยิ้มทำไมวะ มึงก็ไม่ดีดิมึงก็ไปดิ จำกัดดิจำกัดมันนี้ 3 3 1 2ปุ๊ด มึงโดนกูแค่นั้นแหละ เอามานี้ security guard เออนะเราสักครู่ ทำงานเสร็จแล้วสวยครับ ทำงานต่อ มาดิ หน้ามึงนี่ไว้หน้าไว้ใจมากเลย อ่ะ อุ้ยไม่อยากให้มันผ่านเลย เนี่ยเห็นไหม ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านหมดไอ้เหี้ยพี่น่ากลัวว่ะ เลือดเบือ ไว้ security guard ขอร้องขอร้องมาด่วนกูน่าจะให้มันมาตั้งแต่แรกว่ะ เฮ้ย มันจะไม่น่ากลัวนะ อยู่คนเดียวไง โอเคส่งมาเร็วๆเร็วๆ เสร็จแล้ว ผู้ดีมาเลยนี่ว่า 120548091 2054849 1205484 9ฮะอะไรนะ 120548090 096347 09 096347ถูกมิราช คืออะไรวะ081960 ไม่รู้ว่ะ ลืมดูเลยเขาบอกวันหมดอายุ ก็ถูกนะ มีหมายรายชื่อแล้วก็อยู่ชั้น4ถูก ไปเลย ดูสิว่ากูจะได้กี่คะแนน กูว่ามันไม่มีแน่นอน อ้าวมี 9 4 9 6 4 5 1 6 1 9 4 5 6 4เอามึงเอาบัตรมาดิอุตส่าห์จำยึดแม่ง ไอ้เหี้ยนี่9 6 4 5 1 6 5 9 4 5 9 6 4 5 1 6 1โอเค9 6 4 5 1 6 1 9 6 4 5 1 6 1 8 4 6 1 1 8 4 6 1 1โอเคมีบัตรประจำแล้วก็นี้ ไม่ได้ดูบัตรหมดอายุเลยวะไม่มีในรายชื่อนะ รหัสถูกรูปลักษณ์ถูกคำร้องขอถูกอันนี้ไม่มี ไม่ดี มันต้องมีแต่เปิดไล่อะ กลับนะครับกลับไปนะครับ กี่คนวะนี่เฮ้ย เอามาเสร็จสมบูรณ์ แน่ เชิ้ตฟ้ามาเลย เชิ้ตบลู มีช่างทำรองเท้า มีหนวดจมูกใหญ่หน้ายาวหัวผิด หน้าใหญ่ จมูกยาวยาวหรือกลมเนี่ย ดูใหม่ดิ ยิ้ม ยิ้มเป็นมิตร จมูกใหญ่เนี่ยจำผิดโอ้โหตบปากถึง300ทีดิ อ้าวอันนี้มึงล่ะเฮ้ย โอ้โหผิดหมดไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่ 1 4 6 5 1 2 1 4 6 5 1 2 9 1 4 6 1 2 9 1 4 6 5 1 2 9 8 6 3 5 4 8 6 3 5 4ถูกต้อง มีในรายชื่อฟิตแมน ก็ถูกคำเลย มาแล้วนี่แหละนี่แหละตัวจริง นี่ไง5658454 5658454อยู่ชั้นไหนวะ5658454โอ้ชั้น3 5658454 5658454 55965 55965ถูกต้อง ก็มีในรายชื่อนะ ดูลักษณะก่อน จมูกใหญ่สวมแว่นตาผมสั้น ถูก ไปเลย จะติดปิด ไม่มีว่ะกูว่าไม่มีนะ ความจำกูแม่นไง อุ้ย ไม่คุ้นเลยวะ คอยาวไม่มีคิ้วจมูกใหญ่ นักฆ่าแพ้คือ อ๋อทำงานเชือดใช่ไหม เอานี้บอกช่างทำรองเท้าคอยาวไม่มีคิ้วจมูกใหญ่ ไม่มีคิ้วจมูกใหญ่ถูก เอาแล้วบัตรนี้ล่ะ นะ เออเฮีย114652289 114652289ฮะ1145114652289 730 30โอ้ถูกต้อง มีรหัส มีรายชื่อโอเค ทำงาน โอเคถูก โอ้ยเมื่อไรจะเลิกงานวะเนี่ยไปดิ เฮ้ยเลิกงานแล้ว สรุปเลเวล double ที่จับได้2เพื่อนบ้านทุกค่า2เอาชิบหายแล้ว สวัสดีคุณ อนุญาตใน1ระดับ4เฮียกูน่าจะได้ SD เนี่ยกลอเรีย entry wrong last name no nose ชื่อท้ายอะไรไม่มีจมูกอะไรของมึง โอ้ย เจ๊งจริงทำอะไรก็เจ๊งเงียบแม่